ค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาค่ะมาวัดม่วงนะคะ <laughs> มา ไหว้พระที่วัดม่วงกันนะคะก็เมย์เดินทางกลับบ้านที่อ่างทองนะคะก็แวะวัดม่วงนะคะวัดม่วง อ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะก็อยู่หน้าบริเวณองค์พระองค์ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะด้านหน้า ไปค่ะเพื่อนๆค่ะไปดูบริเวณใกล้ๆองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ไหว้นะคะ ก็ธูปเทียนทองเมล็ดเอ่อจะอยู่ทางด้านนี้นะคะก็ไหว้รูปจำลองนะคะไม่เอ่อหลวงพ่อองค์ใหญ่จะอยู่ด้านบนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ กราบไหว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เกจิอาจารย์ก็หลวงปู่หลวงพ่อเกษมนะคะ ก็เป็นรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะตรงนี้ ก็เดี๋ยวเมย์ทำคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะลงมาไหว้อีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอเดินทำคลิปรอบๆวัดนะคะจะได้ไม่ต้องตัดต่อนะคะรอบๆหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวลงมาไหว้แล้วก็ก็จะเดินทางกลับบ้าน ไปหาแม่ที่อ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็แดดร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก่อนที่จะขึ้นไปเมย์ก็ จะแวะเดินตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปกันอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะก่อนจะขึ้นนะคะ หลวงพ่อองค์ใหญ่ ก็สูงเสียดฟ้าเมย์ก็มีโอกาสได้บริจาคเงินนะคะทำจุกนะคะเกศาของท่านไปหนึ่งจุกนะคะเพื่อนๆค่ะ รอบศีรษะนะคะ รุ่นนั้นรู้สึกจะจุกละห้าร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะจุกละห้าร้อย ตอนรุ่นยังสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมด้าน ด้านข้างนะคะก็จะเป็น อ่าเป็นศาลาที่ประดิษฐาน พระพาสามนะคะของ มหาราช มหาราชนะคะกู้แผ่นดินนะคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ สามมหาราชนะคะนี่นะคะพระพาของสามมหาราชก็จะประกอบด้วย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ พระนเรศวรก็จะชอบไก่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะด้านหน้าก็จะเป็นนี่ <laughs> รูปปั้นไก่นะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ให้สามีไปลาให้
ด้านในนะคะ ก็ติดกระจกไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คงไหว้ได้ด้านนอกนะคะ ดูนะคะ เสด็จพ่อ ก็เห็นแค่ไวๆไลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ได้เห็น องค์ชัดๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเมย์จะลองซูมนะคะ ดูนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ นี่ก็จะเป็นพระนเรศวรนะคะ หรือว่าองค์ดำนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์สมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านริมนี้นะคะ สมเด็จพระปิยมหาราชนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใคร ได้มีโอกาสมา เที่ยวนะคะ ที่ อ่างทองก็แวะมากราบไหว้พระสามมหาราชได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เมย์ก็จะไป ที่หลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สูงเด่นสวยเด่นเป็นสง่านะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้แดดร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แดดร้อนมากๆเลย ปรับกล้องนิดนึงนะคะ เดินแล้วมันก็เคลื่อนนะคะ ว้าว โอ้โห ตรงก่อนจะขึ้นนะคะ ทางขึ้นหลวงพ่อองค์ใหญ่ก็จะมี อ่า พระพุทธมหา นวมินทร์นะคะ ศากยมุนี <laughs> ศรีวิเศษชัยชาญนะคะ หน้าตักกว้าง หกสิบสาม เมตรนะคะ สูง เก้าสิบห้า เมตรนะคะ ประดิษฐานอยู่ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ก่อนทางขึ้นหลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ มีตาธรรมจักรนะคะ บริเวณนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ๋อ ด้านบนก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง ตอนเที่ยงพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆ แดดจ้าเลยนะคะ ดีนะคะว่าเมย์ใส่ถุงเท้ามานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะขึ้นไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ต้องลงมาไหว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าด้านบนเขาห้ามจุดธูปจุดเทียนนะคะ เพื่อนๆ หู ร้อนเท้ามากๆเลยนะคะ ดีนะคะที่เมย์ ใส่ถุงเท้ามาไม่อย่างนั้นเดินไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ <laughs> ร้อนมากเลย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเที่ยงนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ โอ้โห นี่เมย์เดินเลาะ เดินเลาะด้าน ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณที่ไม่ใส่รองเท้าขึ้นมานะคะ เพื่อนๆค่ะ ด้านบนนะคะ โอ้โห ร้อนมากๆเลยนะคะ โก็มาคนเดียวนะคะ ไม่ทราบว่าถ่ายจะถ่ายรูปแตะเท้าหลวงพ่อองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่ได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ วัดม่วงขณะนี้ก็กำลังซ่อมแซมทาสีพระองค์ใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ พระครูนะคะ วิบูลย์นะคะ พระครูวิบูลย์นะคะ อาจารย์คุณนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ วัดม่วงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธานะคะ สร้างป้ายอันนี้ไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อืมหลวงพ่อนะคะ ก็ สูงสุดลูกหูลูกตานะคะ โอ้ว้าวว้าวว้าว ดูท้องฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องฟ้า โปร่งมากๆเลย วันนี้ ฟ้าสวยใสนะคะเพื่อนๆก็ บรรยากาศ ร้อนนะคะ ร้อน ว้าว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  แดด จ้ามากๆเลย เราก็คงเข้าใกล้มากไม่ได้นะคะกำลัง บูรณะทำทาสีอยู่นะคะนั่งร้าน <laughs> นั่งร้าน เมย์ยังไว้ทำไมวันนี้ไม่มีคนเข้าไปแตะ เข้าไปแตะเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ซ่อมนะคะเนี่ยนะคะ ป้ายติดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ซ่อมอยู่นะคะนี่ปกติจะให้คนมายืนนะคะ ตรงนี้ไม่ทราบได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเมย์ลองดู <laughs> ไม่ทราบว่าจะแตะได้หรือเปล่าขึ้นมาคนเดียวด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแดด แดดยังแรงนะคะเพื่อนๆ แดดยังแรงค่ะ แล้วเมย์แบบพอได้แดดแล้วนะคะ สายตาแบบ มองอะไรไม่ชัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ พามานะคะ ชม หลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะ ที่วัด วัดม่วงนะคะ วัดม่วงนะคะ ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอ็ดเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. <laughs> Thank you. Bye bye. ก็อยากจะอยากจะไปลงคลิปด้านหน้านะคะเพื่อนๆแต่ว่าพระองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะเอดเมย์ก็ ยัง <laughs> มองแบบขึ้นไปแบบโอ้แดดร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเมย์ลงไปด้านนี้จะมองเห็นสามารถมองเห็นถ่ายขึ้นย้อนขึ้นมาจะสามารถมองเห็นพระได้หมดหรือเปล่าโอ้แต่แบบ โอ้โห <laughs> ร้อนเท้าค่ะเพื่อน ร้อนเท้ามากๆเลยขนาดเมย์มีถุงเท้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ <laughs> บายบายจ้า